กำลังไปนา กำลังไปนาพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากยากเนี่ยเนาะ เป็นตมพี่น้องเอ้ย
ทางได้ขนาด เดี๋ยวป้าลุงเลยนี่
หนทางอะป้าลุงเอ้ย ทางนี้ตะเก้าสาพรก็บ่ได้เอารถมาเนาะ หากเอามามื้อนี้แหละ เพราะว่าพ่อแฝดน้อยเพิ่นสิเอาหญ้าเมือให้งัวเพิ่น พ่อรถ พ่อรถได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า คือว่าเข้าหั้นฮะ ได้บ่ พากันล้างเมือบ้านเนาะ ส้นตูดกันกี้นี่
โอ้
โดยกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบของสาวพรบ้านเฮาอีกแล้ว มื้อนี้สาวพรบ้านเฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งระหว่างการไปไฮ่ไปนาของสาวพรเนาะ มื้อนี้สาวพรกะสิถ่ายระหว่างมานาเนาะ ว่าหนทางสาวพรไปนานี่มันสิเป็นแนวไรเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง สาวพรกับพ่อแฝดน้อยกำลังไปนาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ้าว ทางไปนาเฮากันเนาะ หากออกจากเฮือนมื้อนี้ ฮะ ทางน้องตาต้าน้องโตโต้เพิ่นก็นั่งอยู่รถนี่เด้ โอ้ ทางพ่อแฝดน้อยเพิ่นขับรถเนาะ อ้าว กำลังไปนา กำลังไปนาพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากยากเนี่ยเนาะ เป็นตมพี่น้องเอ้ย เอา โยโยโย ขึ้นได้บ่
ตา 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 ตีนตัวนะลูก
ค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ลงก่อน ได้บ่ รถคาตม บืน บืน ได้บ่ ได้บ่ บ่ได้พี่น้องเอ้ย รถบ่แฮงเนาะ อู้น อ้าว อีสายก็ยังบ่ได้อยู่ เย้ ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นเส้นทางออกนาเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่นี่
เดินไปเหรอ
นาสะพรก็ไกลเติบพอสมควรพี่น้องเอ้ย ขี่รถไปฮอดเคิ่งทางแล้วก็สิพากันย่างเอาป้าลุงเอ้ย รถไปบ่ฮอดเนาะ คาตม เพราะว่าฝนตก ฝนตกรินสี่ห้ามื้อหลังมานี่มันเฮ็ดให้หนทางเปื้อน อ้า สิบืนท่าอะไรวะพี่น้องอันนี้ มาเบิ่งพ่อแฝดให้สาวพรลงก่อนไหน ข่อยลงก่อนข่อยลงก่อนข่อยย่านลูกไอ้หาลงบ่ ค่อยขึ้นเด้อค่อยพาลูกขึ้นเด้อ แม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิไปฮอดให้ฮอดหน้ากันลำบากหลายเติบ หนทางกับป้ากระลกจกเจ็กเนาะ โอ้ รถบ่รถเก่ารถบ่แห้งเลย โอ้โอ้โอ้ พาอีกแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ เพื่อสิบืนได้บ่แม่นง่ายนี่กะเนาะ หนทางเฮากะมันก็บ่ได้ โอ้โอ้โอ้ ค่อยไปเด้อ หากระบิดบ้านป้าลุงเอ้ย เพื่อชีวิตบ้านนี่ก็ลายเติบได้นี่ ลงสองเทื่อเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปให้ไปหน้านี่แหละนี่ค่ะ ไปพร้อมเดินแหละเลยมือนี่ กำลังพาขี่รถ นั่งรถสามล้อไปพี่น้องเอ้ย เออลงต้มลงต้ม พ่อรถพ่อรถพี่น้อง รถพ่อรถแล้ว
แม่เราว่าทำงานน่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นโอ้ หอยแล้วก็เฮ้ยทางนี้ก็จะเป็นสวนมันเขาเจ้าเนาะพ่อ มีแต่หยาแต่ตองสวนมันกันเนาะ ค่อยไปเด้อค่อยไปเด้อ
ใช่ใช่ใช่ป้าเนี่ยป้าครับรถ
ทางน้องตาตามันก็ขับรถน้ำพอเนาะว้า ค่อยๆนะคือแฝดได้ย่านได้นี่โอ้ยทางหัวทางเงียงขนาดพี่น้องเลย ถอยลงก่อนได้ขอย่านนี่ โอ้ย แต่มัว หนทางกับเป็นตาย่านแห้งขนาดโอ้ยโอ้ย
ใช่ใช่ใช่
อยู่ตามทงให้ทงหน้าเนาะตอนนี้กันเนาะ เฮายังอยู่หนทางอยู่เฮายังบ่ฮอด
โอ้ยแน่ อนาคต ไปหน้าเฮา
กะใกล้สิฮอดครึ่งทางแล้วจักหน่อยสะพอนก็สิได้พาลูกย่างเลยเนาะบัดนี้ เพราะว่ารถเฮาไปต่อบ่ได้เด้ ทางกล้วยเพิ่นก็เป็นหญ้าเป็นดอกอยู่เนาะ
รถไปลงผู้ได้น่ะ
ฮะ
พูดไป
เอารถไปหุ่นบ่บัดนี้น่ะ
แม่
พอแผนว่าสิเอารถลงพุ่นเนาะมื้อนี้เนาะจักสิเอาไปไล่หรือบ่ได้สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ย่างคือเก่า ย่างคือเก่าแต่ว่าใกล้กว่ากัน
ก็ได้ย่างคือเก่าหั่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็สิ ใกล้กว่าอยู่ทางนี้อีกเพราะว่าเฮาก็ได้เอารถไปจอดอยู่ใกล้หน้าเฮาอีกแต่ว่ามันรถกับเขาบ่ฮอดหน้าคือเก่าหั่นแหละเนาะ พากันตามหลังกันไปทางไหนเด้
โอ้ยเมื่อบ้านกัน การเนาะ
เรือบ้านเนาะ เฮ้ยแล้วใครลงก่อนได้นี่
ไปลง
คอยเด้
เออ
คอยเอาลูกลงเด้อ สะพอนกับลงเลยสะพอนญาติเนาะให้พ่อแฝดคอยเอา รถลงเนาะ คอยนะเฮ้ยเอ้ย โอ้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  ทางก็อย่างยากไงเนาะพี่น้องแต่เก่าบ่ได้เคยเอามาได้แต่เก่าเนี่ย มีแต่จอดไว้เนาะ แต่นี่ก็ยังอยากฆ่าเลยป้าลูกเอ้ย รถเฮามันก็สิบ่แห้งปานใดเนาะ สะพอนก็สิย่างไปก่อน ให้มันทางสำบายกว่านี้ก่อนสะพอนสิขี่เนาะ ให้แค่น้อยก็พอเพิ่นขี่ไป สะพอนค่อยย่างไปอันเด้อให้มันวิดทางจะลกจกเจก่อนย่าน โอ้ยหนทางกะ ยากแห้งอยู่เนาะไอ้ป้าลุงไอ้หนทางขี่แล้วบ่ ฮะ สะพอนสิย่างมันก่อนเนาะ คอยมาเด้อ เอ้ยขึ้นก่อนบัดนี้ เอ้าโตโต้ สบายดีนะลูก
ได้เลยได้เลย
โดย ทางน้องต้าได้ค่ะสวัสดีนะ
สวัสดี พี่น้อง
โดย พาเพื่อนออกมานานเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กันเนาะ
เอ็มมันทางนี่มันทางนี่มัน เดี๋ยวป้าลุงมาเนี่ย
หนทางอะไรเนี่ยป้าลุงเอ้ย ทางนี้ตะก้าวสะพอนก็บ่ได้เอารถมาเนาะหากเอามามื้อนี้แหละเพราะว่าพ่อแขนน้อยเพิ่นสิเอาหญ้าเมื่อให้งัวเพิ่นว่า ก็เลยเอารถมาจอดใกล้หน้าเนี่ยเพิ่นแบกมาไกลดอก เอามาจอดไว้นี่ใครแน่เนาะ
เบิ่งเข้าดูเบิ่ง เข้าหน้าข้าเจ้า
ทางนี้ก็สิเป็นข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นลำไปแล้วเนาะ
หน้าข้าเจ้า
หน้าเขาเจ้าเพิ่นเนาะ งามแฮงอยู่ดีเนาะหน้าสะพอนยังบ่ทันได้แล้วทางนี้มันทางนี้แล้วเบิดแล้วข้าวจนเป็นกอบักใหญ่เบิดเลยเนาะ นี่ก็เป็นหนทางเนาะ ว้ารถพ่อรถได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอ้า รถพ่อรถแล้วจ้ะ รถพากันได้บัดนี้ เฮ็ดที่ใดเด้บัดนี้เนาะรถก็ ไปได้อยู่บ่เฮ้ยอันนี้
ยังไงท่านนั่นถอยก่อน รถพ่อรถ
ว้าผมเนาะรถพ่อรถจะว่าตำก้นกัน <laughs> คือว่าเข้าหันฮะ ได้บ่ พากันล้างมือบ้านเนาะ ส้นตูดกันกี่นี่ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้
ชนก้นกันกี่นี่ เบรกบ่ทันเพิ่นว่ะ เนาะอันนี้ก็สิเป็นไห้นะ ริมไห้ริมนาเขาเจ้าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ใส่ลุยนี่นี่ใส่ลุยนี่
ว้าแม่
ไปกันนะ
มึงดูเบิ่ง มันจะแค่นะ ว้ายหนทางกับเป็นไงไม่ได้เป็นไตอามาจักนี่ได้เฮ้ยเอ้ยแบบนี้นะ โอ้ค่อยในค่อยในย่านนะค่อยกะ เก้าก็จอดไว้เทิงเนาะมื้อนี้เพิ่นเอามามื้อนี้ จะเป็นอะไรได้จะขี่รอดดูบ่ได้ อ๋อ
จะยันรถนอกว่า
ย่านรถนอกเด้อเนาะมันก็หนทางนะรถก็รถแห้งรถขี่ห้างใช่
แห่งห้าง
จนว่ารถก็เร่งจนบ่อยากไปเนาะพี่น้องอืดอยู่โอ้เขาก็เขียวงามอยู่แล้วป้าลุงเลย มันตรงให้ตรงหน้าสาพรก็บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้เนาะแต่ก็สาพรพาย่างลัดทงวันนี้สาพรพาขี่รถเลาะมาทางนี้บัดนี้ เพิ่นก็ย่างไปให้ไปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาดีๆเด้อเฮ้ย โอ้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  ตามหลังกันรวดมาอยู่เลยกันเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศแถว ริมทงไห้ทงหน้ามื้อนี้เนาะ
เอา
เอ้า มาอยู่นี่วันรถตันทางพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้วันนี้
จอดคือกันเฮาก็ได้
คาจูรูน้ำเต็มหนทาง ไปบ่ได้เนาะรถซาเล้งเฮาเพิ่นรถจักรเพิ่นลุยเลยเพิ่นบ่ได้ย่านรถจักรเพิ่น พูดอย่างเดียวผมว่า
ไปย่างเอาได้เฮาวันนี้ ป้าเบิ่งน้ำก้อน
เพื่อมาฮอดให้ฮอดหน้ากะน้ำแข็งจนว่าเปื่อยเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตะ น้ำแข็งก็จนเปื่อยเบิดผู้ พากันลงย่างอะไรลูกเอ้ยบัดนี้ฮอดเลย รถกลับไปฮอดเที่ยงครับ
ไปถือน้ำแข็ง
เอ้ากับน้องโตโต้ให้แล้วถือน้ำแข็งเนาะ
ไปย่างย่างทางไหนไปหน้านะ
เป็นยังไงลูก
ตาตา
ขี่รถมาย่านอยู่ว่าตาตาเอ้ย หนทางเปื้อนนี่ย่านบ่ลูก
นั่งไง
อ้าย่านเพิ่นเนาะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้สะพอนก็อยู่น้ำ หนทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอา
รถกาจอดเลยแต่นี่เนาะไปเที่ยงบ่ฮอด ก็เลยจอดไว้นี่เฮาย่างไปกะ
โดดโดดไป
ใครกลัวแต่เก้าอยู่เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้นี่เนาะ อ้าตะทางพ่อแฝดน้อยกับเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะหาบ
ย่างย่างย่าง
แต่งหาบแต่งค้อนอยู่นี่ อ่ะย่างย่างย่างลูกไปย่างย่าง
เร็ว
เพิ่นหาบ ปรุงปรุงป้วย ดีเท่าว่ามันใกล้หน้านะเนาะถ้ามันไกลนี่พอแห้งได้สองแฝดน้อยเพิ่น
เฮ้ย
สมัครเลย
อ่ะย่างย่างลูกย่างย่างไปตามพ่อเลยไปพ่อพาไปไป อ้าตะเพิ่นเห็นน้ำลาย
ดิน
มุดดินมาลูกมุดแรงทีดอกไปไปไปนี่ไปลุยลุยผู้ไปทางพ่อผู้ไปไป
ไปเลยแม่
อ่ะไปไปไป พาเพิ่นมาทางนี่มือนี่เนาะ ปกติสิพาเพิ่นลัดธง มือนี่พ่อเพิ่นเน่งยาวมาเลย เอาซาเล้งมาฮอด พี่แหละพิมพ์ตรงหน้าพี่แหละ ปกติเดินลัดมาตามธงจอดไว้พูดเครื่องทางมานี่เพิ่นเอายับลงมาอีกจักหน่อย พากันย่างปะงางปะงางอยู่เนาะมันอยากมีน้ำเพิ่นว่ะ ไปดูผู้ย่างไปทางไอ้โต้ผู้ไปย่างย่างย่าง อ้าตะหาเห็นว่าผู้เพิ่นลำให้ลำหน้านะเฮาหากันมาเนาะ ไปไปไป เอาโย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  น้องตาตาเพิ่นเกือบล่มอยู่นี่เนาะ
ลองน้ำไม่น้ำนะ
มีน้ำนะว่าย่างย่าง ไปใกล้งัวแล้วลูกแล้วงัวซนเลย เต้นไปด้วยนะตาตา งัวก็หากินหญ้ากินดองอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลืมกินหญ้ามันคันให้คันหน้าอยู่ ตะ มื้อนี้ถือว่าแลดจัดขนาดมื้อนี้ แดด เรื่องแดดนี่บ่เว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังปางอยู่มื้อนี้ ทางพ่อน้องแฝดเฮาก็หาบ จักเพิ่นหาบช่างเนาะบ่ได้ถามเพิ่นเลย
ไป
รุงปุงกล้วยไปอยู่
เธอกินตกไปแล้ว
มาไว้มาไว้ ยังมายังมาลูกยังมา มันมีน้ำพี่น้องเลยเขาก็ได้ไต่คันหน้าเอาเนาะ ยังมายังมา รอดมารอดมา
กำลังมีเพลงได้อยู่เลย
มาไล่บ่มาไล่บ่
กินก่อนกินก่อน
ไต่มาไต่มา
ได้นี่มา
โดยมาหันแหละดูเลย
ใจนี่มาแบบเอาแต่ข้างเดียวอ่ะ
ยังค่อยยังไปน้ำนอกตามหลังนอก
ขามาขามา
ใจนี่มาข้าง ใจนี่มาเปล่า
ไปไปยังไปน้ำนอกไปยังไป
ป้าผลทางนั้นเพิ่นพากันลำหน้าอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่
หลังชุฟ้าหน้าสู่ดินแห้งอีดีนี่โดยโดยโดย
จะไม่ถึงว่า
เออถือก็ถือแล้วลูกบ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ย
ไม่มามาเบ๊
เอออยากตีนป้ารถใช้เบิ่งแม่จะให้เอาหน่อไม้ให้ป้าลุงเบิ่งนี่ป้านี่ก็จะเป็นกอหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่
ถือ
ไม่ใช่ยัง
ไปไปไป ไปยัง
แม่
พ่นปูดูอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะสองโตะป้าตอยืนเฮียงกัน
ไปไปไป
แม่กับน้องเนาะ
แม่
โดย
ลงแล้วสิ
ลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ก็
แม่ยังไม่
เออ ไม่บ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ก็สองอันสองสามอันเพื่อนทั้งนี้มึงไงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงกันเสลายอยู่ตรงไม้บงตรงไม้บงนี่แกงแซ่บได้พี่น้องเอ้ยอ่อนค่ะคืออย่างนี้เนาะแต่พี่น้องเอ้ยใกล้จะฮอดหน้าสาพรแต่หน้าสาพรกะ หลังกะสีลำคือดืออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออตะ
ไปยังรถเช้ากว่านาที
เออตะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทางลุงเขาก็ไล่ ปั่นให้คณะนะเพิ่นถ่ายไว้แต่เพิ่นสิมาเตรียมคาดแต่เนาะทางนั้นก็คาดยังบ่ทันแล้วใช่ไหมนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นลกก้าอยู่ เพิ่นก็เลยปั่นข้างในคณะเมียน ยังยังยัง
สามมือพ่อ สามมือพ่อ วิทย์เนาะ โอ้ยยังเท่ากล้า
อีกสามมือดุงกันแล้วป้าบ่
บ่ฮอดดอกสามมือ
ยังไง
ยังเท่านี้ละว่าเนาะลุง ยังหน้าสามให้สี่ให้หนึง ถ้าพี่น้องเอ้ยหอดเด้อหอดหน้าเลยพวก เตียงหน้าสะพอนกันหนักของหมอกอยู่เนาะลำคือดื้ออยู่ไปตาต้ายางไปครับ
ทำพักเดี๋ยว
ท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสคักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็แจ่มใส เลดจังปังอยู่เนาะมื้อนี้เนาะปกติก็สิมืดครึ้มอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว้น
จะไปยังไง
ข้ามไปเลยลูกข้ามไปเลย วิว จะมานาบ่มื้อนี้นะ วัตตะ มานามาดิ่นยังลูก หึ ถามกับบ่ปากเนาะลูกชายกะ สงใจมันสิเมื่อย หอดบอนหอดทีแล้วบอนสะพอนเช้าอยู่เช้าเย็นหอดเลยนี่เถียงหน้าสะพอนเนาะ สังกะสีล้ำขี้ดิเถียงน้อยๆ หกกะหกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ไปยัง นี่ก็สิเป็นนาสะพอนเนาะเขาในนาสะพอนเนี่ยอันนี้ก็เนาะ ก็ยังบ่งามเนาะสะพอนก็ยังลำบ่แล้ว ถ้าไรลำแล้วก็สิพ่อเกี่ยวขึ้นน้ำ โอ้เพิ่นยังลำอยู่ทั้งพุ่นพุ่นแบบมื้อนี้นะ เด้อ สะพอนก็ฮอดไห้ฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเถียงไห้เถียงหน้าสะพอนเนาะพี่หลานชายสะพอนก็มาแต่เช้าพุ่นได้
ไป
สบายดีป้าลุงเลยค่ะเอ้ย
สวัสดี
โดยอยู่เถียงกับไผน่ะ
เดี๋ยวเดียวแล้ว
อยู่เถียงผู้เดียว พ่อแม่ไปทางไหนเบิด
ไปลำ กะ
พ่อแม่ไปลำหน้าไปลูกก้า <coughs> เพิ่นป้ามาให้อยู่ผู้เดียวกับบ่ย่านบ่
บ่ได้
คือบ่ไปลิ่นอยู่น้ำพ่อแม่เพิ่นไก่เพิ่น
หนาว
เพิ่นบ่ให้ไปน้ำบ่
โดย
เพิ่นบ่ให้ไปน้ำเนาะเพิ่นให้อยู่เถียงมันฮ้อนแหลนบ่มีวอนส้นเพิ่นว่าลำหน้าบ่มีห่มบ่มีหยังเนาะ ผู้ทางสองแฝดน้อยกับพ่อเพิ่นก็เฮ็ดหยังเด้บรึมบรึมอยู่อันนี้
เจ้ามาเจ้ามา
เห็นยังลูกอะนะ
แบบที่
เอ้าเอาเป๊ปซี่มาแต่ไสอะนะ
ครับเจ้ามา
เอา
ไอ้หอมเอาให้
ดูเว้ย
เป็นอะไรพ่อแฝด ฮอดหน้าเลย
เหนื่อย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 
เมื่อยอยู่บ่
เหนื่อยเพื่อฮอดน้องไงเนาะ
เร่งรถเนาะขี่รถบืนรถตะพึดตะพือ
แม่อยากกินน้ำเป๊ปซี่แม่อยากกินน้ำเป๊ป
มาลูกมา
เออโดยลูกอยากกินก็ให้พ่อยินให้กิน
ซี่ ไอ้กินก่อนเลย
โดยสาวพรกสิไลขอโตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรเด้อเพื่อให้ลงคลิปต่อไปกับสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยพบพ้อกันในคลิปหน้า
เห็นน้องมาดิน้องยกไป